สวัสดีครับนี่คือรายการสดหมายเหตุประเทศไทยเราพูดถึงการเรียนตามรูปแบบการศึกษาปกติกันมาพอสมควรแล้วนะครับแต่ว่าการที่จะพัฒนาเด็กหนึ่งคนให้กลายเป็นอัจฉริยะถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ผู้ปกครองหลายคนนั้นกำลังอยู่ในความสนใจ วันนี้มีหนึ่งรูปแบบที่น่าสนใจเป็นทางเลือกให้เราได้ติดตามกันนะครับว่าความเป็นไปได้กับแนวทางที่ได้มีการนำเสนอนี้จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในบ้านเราในบ้านของคุณผู้ชมได้อย่างไรวันนี้ร่วมพูดคุยทั้งหมด 3 ท่านนะครับท่านแรกท่านประธานบริหารผู้นำอัจฉริยะสถาบันพัฒนาผู้นำอัจฉริยะนานาชาติโฟกัสนะครับคุณวิกเตอร์เคมณีรัตน์ครู่คงมาได้พูดคุยกันนะครับว่าจากรูปแบบในการสอนแบบใหม่เพื่อผนวกเพื่อที่จะทำให้เด็กนั้นเป็นอัจฉริยะนั้นจะสามารถทำได้ด้วยวิธีการอย่างไรสักครู่กลับมานะครับ
สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา สลากออมสินพิเศษ 5 ปี โทร 1115
เอกชนก็นำหลักสูตรการพัฒนาอัจฉริยภาพรายบุคคลมานำเสนอวันนี้มาคุยกันนะครับว่าจะสามารถที่จะต่อเติมแล้วก็ทำให้สิ่งที่ได้มีอยู่นั้นประสบความสำเร็จได้มากขึ้นอย่างไรถ้าคุณเรียนถามคุณวิกเตอร์อย่างนี้ฮะเรากำลังพูดถึงหลักสูตรพัฒนาอัจฉริยภาพรายบุคคลที่มาของการนำหลักสูตรนี้มาใช้แล้วก็นำเสนอขับเคลื่อนผ่านองค์กรต่างๆเนี่ยเป็นเพราะอะไรฮะ
ครับ โอเคครับผมเรียนคุณอภิรักษ์และก็ท่านผู้ชมอย่างนี้ครับ
ครับ
ระบบการเรียนปกติเนี่ยเราจะเรียนกันหลายๆเรื่องหลายๆวิชา
ครับ
แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพอสู่การลงมือปฏิบัติเนี่ยเราต้องมีความชำนาญด้านใดด้านหนึ่ง เขาเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญจึงจะประสบความสำเร็จ ที่มาของหลักสูตรนี้เนี่ยเราไม่ได้คิดขึ้นมาเอง
ครับ
หลักสูตรนี้ถูกพัฒนามาแล้วกว่า 5,000 ปี
5,000 ปี
ใช่โดยคาร์ล
ฮะ
คัสตาฟ จุงเนี่ยซึ่งเป็นนักจิตวิทยา ชาวสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นคนมาพัฒนาจนกระทั่งทำให้เป็นวิทยาศาสตร์ทางจิต
ครับ
สามารถเข้าไปวิเคราะห์ เรียกว่า psychoanalysis เป็นรายบุคคลออกมาเลยว่าแต่ละคนมีอัจฉริยะทางด้านไหน
ครับ
คำพูดหนึ่งสำคัญมากครับคุณอภิรักษ์และก็ท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าเด็กทุกคนเนี่ยเกิดมาพร้อมกับอัจฉริยะ แต่ผู้ใหญ่ทำให้เด็ก 9,999 คนจาก 10,000 คนเสื่อมอัจฉริยภาพไปอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
ครับ
บัคมินสเตอร์ฟูลเลอร์ได้กล่าวไว้
ครับ
แม้แต่เด็กปัญญาอ่อนครับคุณอภิรักษ์ก็จะมีอยู่หนึ่งอย่างที่เขาจะทำได้ดีที่สุด
ครับ
ครับผม
นี่คือหลักการนี่คือแนวคิดนี่คือวิธีการ
ครับ
แล้วคุณวิกเตอร์กำลังจะเอาเรื่องนี้เนี่ยมาผนวกเราไม่ปฏิเสธการเรียนการสอน
ถูก
แบบสามัญที่มีกันอยู่ทุกวันนี้แต่กำลังผลักดันอยู่ว่าถ้าโรงเรียนไหนก็ตามได้สนใจแนวความคิดที่คุณวิกเตอร์กำลังบอกเนี่ย
ใช่ครับ ครับ ครับ
ก็สามารถที่จะนำเข้าไปผนวกกับสิ่งที่เรียนอยู่ได้รูปแบบของสิ่งที่เรากำลังที่จะสอนแล้วก็พัฒนาเป็น อัจฉริยภาพทำยังไง
คือ concept เบื้องต้นเนี่ยนะครับต้องทำให้ทุกคนรู้ก่อนว่าแต่ละคนมีเขาเรียกว่า Genius energy ทุกคนจะมีพลังอยู่ในตัวเองเช่นเด็กบางคนชอบเรื่องสร้างสรรค์
ครับ
แต่ก็มีปัญหาเรื่องการลงมือทำ
ครับ
คนกลุ่มหนึ่งชอบพูดชอบแสดงออกเรียกว่า extrovert
อืม
คนอีกกลุ่มหนึ่งพวกชอบแสดงเข้า
อืม
เรียกว่า introvert หรือพวกเก็บตัว พวกนี้จะมีธรรมชาติที่แตกต่างกันแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเคลื่อนที่เขาย้ายออกไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งมันจะเกิดการต้านภายใน
ครับ
เช่นถ้าเขาเป็นลิงอยู่ให้เขาไปว่ายน้ำเขาก็จะตาย
อืม
<laughs> เขาเป็นปลาอยู่เขาไปขึ้นต้นไม้เขาก็จะไปไม่ได้
ต้องหาให้เจอก่อน
ถูกต้อง
อืม
นั่นหมายความว่าเราต้องลงลึกถึงเรื่องของจิตศาสตร์เรียกว่า
อืม
mindology
ครับ
หรือเราเรียกว่าเรื่องของ สัญชาตญาณนะตรงเนี้ย ซึ่งในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า unconscious
ครับ
ครับผม
คุณวิกเตอร์นำสิ่งนี้เนี่ยมาช่วยเข้าไปสนับสนุนระบบการศึกษาในระบบทั่วๆไป
ครับ
ซึ่งเราอยู่ในช่วงของการปฏิรูปการศึกษารอบสองเนี่ยนะ
ถูกต้อง
เข้าไปเสริมตรงไหนยังไง
<laughs> คือในกระทรวงเนี่ยเราได้รับการสนับสนุนอย่างดีมากได้มีโอกาสไปจัดให้สำนักปลัดและก็สพฐนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยนะเราได้มีโอกาสขยายไปทำโรงเรียนต้นแบบเบื้องต้นอย่างนี้ครับเด็กที่เรียนอยู่8กลุ่มสาระอยู่แล้ว
ครับ อืม
ก็ขอให้เขาเรียนไป
อืม
แต่เราขออนุญาตมาเปิดเป็นกลุ่มสาระที่9เรียกว่าการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน
ครับ ครับ
เป็นรายบุคคลตรงนี้ขึ้นมาซึ่งเราจะไม่กระทบกับการเรียนปกติ
ครับ
เคสตัวอย่างที่ผมจะยกให้เห็นที่เป็นภาพลักษณ์อย่างบิลเกตเนี่ย
อืม
ปกติเขาเรียนอยู่ในโรงเรียนปกติเนี่ยเขาก็สับสนกับตัวเองแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็ไปปรึกษาอาจารย์แนะแนว
ครับ
อาจารย์แนะแนวสำคัญมากนะครับเรื่อง guidance เนี่ยนะครับเขาก็เลยรู้ว่าเขาเนี่ยมีอัจฉริยะในเรื่องของการคิดสร้างสรรค์เป็นนักพัฒนาเขาก็เลยต้องย้ายจากโรงเรียนหนึ่งไปอยู่โรงเรียนเอกชนหนึ่งที่เรียกว่าโรงเรียนเลคไซด์ที่ซีแอตเทิลแต่ค่าเรียนมันสูงมากที่นั่นช่วงเช้าจะเรียนวิชาการ
ครับ อืม
ช่วงบ่ายทุกคนจะจับกลุ่มกันตามอัจฉริยะของตัวเอง
ครับ
ใครสนใจเรื่องอะไรครูก็ต้องมาช่วยเขาเพื่อให้เขาประสบความสำเร็จนี่เป็นตัวอย่างครับ
ครับ ครับคุณพ่อครับเปรมวิทยศึกษานั้นได้เราไปฟังผู้บริหารการศึกษาจากที่อื่นดูกันบ้างนะครับว่าหลักสูตรแบบนี้โครงการแบบนี้ในสายตาของเขานั้นเขารู้สึกอย่างไร
คิดว่าโครงการวันนี้นะคะเป็นประโยชน์แก่ครูมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่จะเป็นครูรุ่นใหม่ ที่จะไปดูแลเด็กนักเรียนทั้งอัจฉริยะทั้งพวกที่เด็กปกติด้วยกันเพราะการที่ครูอัจฉริยะจะทำให้ครูสามารถ หาแนวทางหาการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลายแก่เด็กโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะสอดคล้องกับ งานวิจัยรุ่นใหม่ที่พูดถึงว่าจะต้องหาครูดีมีคุณภาพแล้วก็ให้ครูได้รับการ อบรมที่ดี นะคะเรียนเชื่อว่าโครงการนี้จะช่วยให้เด็กไทย เปลี่ยนสภาพการเรียนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเรียนครูปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการสอนแล้วก็ทำให้คุณโรงเรียนมีคุณภาพมากกว่านี้ค่ะ
ก็คิดว่าดีมากๆเลย เพราะว่าจะทำให้เด็กมีความกล้า
เพียงเวลาแค่ครึ่งวันเนี่ย ก็ได้เห็นกิจกรรมที่หลากหลายนะคะซึ่งสามารถที่จะพัฒนาศักยภาพในตัวของเด็กเนี่ยออกมาได้ อยากจะกราบเรียนไปยังท่านผู้บริหารระดับสูงในกระทรวงศึกษาธิการนะคะว่าทางโรงเรียนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บริหารคณะครูนั้นเนี่ย มีความพร้อมและมีความตั้งใจที่อยากจะพัฒนาศักยภาพเป็นรายบุคคลของนักเรียนอย่างแท้จริง และเรามีความเชื่อว่า พวกเราทุกคนนั้นนะสามารถทำได้ แต่การพัฒนาศักยภาพตรงนี้เนี่ยดิฉันเชื่อมั่นว่ามันต้องใช้งบประมาณในบางส่วนที่จะต้องช่วยเหลือนะคะแต่โรงเรียนของพวกเราหลายโรงเรียนก็ขาดงบประมาณในส่วนนี้ก็อยากให้ท่านผู้ใหญ่ในกระทรวงศึกษาธิการได้โปรดเมตตาให้การช่วยเหลือในสิ่งเหล่านี้เพื่อที่โรงเรียนขนาดกลางขนาดเล็กจะได้พัฒนาศักยภาพเด็กได้เต็มความสามารถตามที่พวกเราทุกคนตั้งใจและมุ่งมา่ปรารถนาอย่างแท้จริงค่ะ
เป็นมุมมองเป็นแนวคิดของเอกชนนะครับที่มีต่อการศึกษาซึ่งกำลังจะมีความใหม่ความแปลกแต่ว่าสามารถที่จะหาคำตอบอีกรูปแบบหนึ่งได้นะครับพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาสนทนากันต่อครับ
สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
สร้างต้นแบบเด็กอัจฉริยะในมุมมองของเอกชนที่นำเสนอแนวทางในการร่วมกับภาครัฐแล้วก็สถาบันการศึกษานะครับมาคุยกับน้องซึ่งเป็นหนึ่งในผลผลิตน้องณัฐวัฒน์พงษ์เรื่องธรรมนะครับเข้า
สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา สลากออมสินพิเศษ 5 ปีโทร 1115
ครับ
สู่หลักสูตรนี้แล้วสิ่งที่เราได้ออกมาอย่างชัดเจนคืออะไรบ้าง
สิ่งที่ได้อย่างชัดเจนเลยก็คือได้รู้คุณค่าในตัวเองว่าเรานั้นถนัดในเรื่องไหนบ้างครับ แล้วก็ได้คิดบวกทำบวกทำในสิ่งที่ดีครับ ไม่ใช่ว่าเราจะต่อต้านกันตลอดเวลาเลย แต่คือเราต้องชมเขาก่อนครับเป็นอันดับแรกครับ
ครับ ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเข้าสู่การเรียนการสอนแบบเนี้ย ตัวเราเองเป็นยังไงเราเจอตัวเราเองไหมครับว่าเราเหมาะกับอะไรยังไงอย่างของเรานี่เป็นอัจฉริยภาพแบบไหน
เป็นแบบ connector ครับคือนักเชื่อมโยงคือเชื่อมโยงคนอีกคนหนึ่งสู่คนอีกคนหนึ่งครับในเวลาที่เหมาะสมครับผม
ครับ แปลว่ายังไงแปลว่าเราจะเป็นคนพูดเก่ง มีเพื่อนเยอะสร้างสัมพันธภาพที่ดีเป็นคนที่ทำให้คนทั่วๆไปมีความรักใคร่กลมเกลียวกันหรือยังไง
ก็ประมาณนั้นครับคือแบบว่าเราคือจะเหมือนคนกลางมากกว่าครับ
ครับ
ครับผม
คุณพ่อครับเด็กที่ผ่านกระบวนการแบบนี้แล้วคุณพ่อเห็นอะไรบ้างอันนี้คือเป็นตัวอย่างหนึ่งก็แล้วกันอัจฉริยภาพเขาบอกว่ามี 7-8 แบบมั้ง
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ละคนเด็กๆที่โรงเรียนตลาดการศึกษานี่มันกว้างมากขึ้นเด็กเรียนธรรมดาเดี๋ยวนี้เขาก็มีคิดเร็ว
ใช่ครับ ใช่
หรือจะมีสอนดนตรีสอนเพื่อทำให้เด็กเป็นอัจฉริยภาพในหลากหลายรูปแบบ
ครับผม
วันนี้เรานำสิ่งที่เป็นความคิดแนวความเชื่อจากที่บอกว่าเป็นประมาณ 5,000 กว่าปีเนี่ยมานำเสนอเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
คิดว่า โอกาสในการที่จะสร้างความเข้าใจแบบนี้เนี่ยจะเกิดการยอมรับได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร
ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าเรื่องที่เรากำลังนำเสนอเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องใหม่
ครับ ครับ
ในโลกใบนี้เนี่ย เราสังเกตดูว่าก่อนที่เขาปฏิรูปการศึกษาไม่ว่ายุโรปหรืออเมริกา 20 ปีที่แล้วเนี่ยเขาใช้ระบบนี้ช่วงเช้าเด็กจะเรียนวิชาการช่วงบ่าย
เขาเล่นตลอดเลยจะเล่นแบบไหนก็ว่า
เขาจะเล่นกันเขาสนุกสนานกันอย่างเช่นผมจัดให้ที่วชิราวุธวิทยาลัยอย่างเงี้ย
ครับ
นั่นคือที่เป็นต้นแบบที่เอามาจากอีตันของอังกฤษวันนี้ผมอยากให้โรงเรียนระดับกลางนะครับหรือถึงระดับเล็กหรือระดับใหญ่ๆเนี่ยในประเทศไทยสามารถได้มีโอกาสสัมผัสซึ่งเป็นโรงเรียนต้นแบบในระดับนานาชาติเนี่ย ผมคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆแล้วก็ผมไม่กลับไปมองที่ไหนไกลผมกลับมามองตัวผมเองหลังจากที่เราได้เข้าหลักสูตรนี้เนี่ยเราชัดว่าตัวเราเองเป็นนักพัฒนา developer ถ้าเราชัดกับมุมของเราเราก็จะเดินทางไปสู่ความสุขและความสำเร็จในชีวิตได้อย่างรวดเร็ว ผมเองอยากจะกราบเรียนเชิญนะครับผู้ที่มีจิตวิญญาณคุณครูที่มีความตั้งใจในกลุ่มของครูและก็เจ้าของโรงเรียนที่สนใจอยากจะศึกษาศาสตร์เหล่านี้แบบเจาะลึกเลย1วันเต็มๆและที่สำคัญที่สุดเราจะมีส่วนลดพิเศษให้ด้วยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ
ครับคุณผู้ชมครับนี่คือหนึ่งในทางเลือกนะครับในการเปิดโอกาสตลาดทางการศึกษานั้นมีหลากหลายรูปแบบหรือวิธีการที่เขานำเสนอเข้ามาแต่แน่นอนนะครับอย่างที่บอกทุกอย่างก็ต้องมีการลงทุนทั้งเวลาลงทุนทั้งโอกาส
ใช่ครับ ใช่ครับ
และก็ต้องมีค่าใช้จ่ายแต่ว่าวิจารณญาณของคุณผู้ชมเองเนี่ยก็เป็นการตัดสินนะครับว่าอนาคตนั้นจะเลือกใช้หรือว่าเดินไปในแนวทางไหนอย่างไรเราเป็นสื่อเป็นช่องทางหนึ่งนะครับในการนำเสนอสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านประธานบริหารสถาบันพัฒนาผู้นำอัจฉริยะนานาชาติโฟกัสนะครับคุณวิกเตอร์เคมณีรักษ์วันนี้ผมและแขกรับเชิญทั้ง3ท่านลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ